สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาอยู่ที่
ปางช้าง
ตอนนี้เราอยู่แถวปางช้างแม่ตะมานนะคะข้างเข้ามาข้างในเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันครับ ม่อน กุ๊บ
แจ่ม
กับ เราจะไปเที่ยวบ้านกุ๊บกับ
ได้
ไปกันเลย อันนี้เรามากับ เอ ดี บี สามห้าศูนย์ นะคะ ดูว่าเราจะขึ้นห้วยกุ๊บกับได้ไหม ไปกัน แถวนี้เขาเรียกว่าแก่งกืดนะคะ ทางเข้าเริ่มจะเป็นดินแดงแล้วนะคะ เขาลงยังไงอ่ะ ตรงนี้มีคนปิกนิกเต็มเลย แล้วก็มีคนมาล่องเรือกันนะคะ ระหว่างทางก็มีช้างสองตัว โอ้ช้างตัวสีแดงมากเลยค่ะ
มีคนเปียกละมีคนเชื่อด้วยแม่
บ๊ายบาย ตอนนี้เราขับหลงทางมาเป็นสิบกิโลเลยนะคะ เราต้องย้อนกลับไปที่แก่งกืดนะคะ เพื่อจะขึ้นไปม่อนกุ๊บกับนะคะ และตอนนี้เราขึ้นมาถึงทางปากทางขึ้นห้วยกุ๊บกับแล้วนะคะ ดูถนนได้เลย ดู ถ้าเป็นรถเก๋งเราขึ้นมาไม่ได้นะ ห้วยขรุขระ ทางแบบว่า สร้างใหม่ได้ไหมคะ ทางแบบ adventure มาก ดูดูมันจะอ้วกละ ถ้าไม่ต้องรีบค่อยๆขับ
เอ้าเมื่อกี้เราผ่านไปได้ไงอ่ะ
นั่นดีเราผ่านไปตั้งไกล ดูทางขึ้นนะคะ ถ้าอยากจะเป็นครูดอยต้องมาทดสอบที่ห้วยกุ๊บกับก่อนเลยนะ โอ้โห โอ้โห ตายแล้วมดลูก โอ้ ดูทางข้างหน้า เราจะ ผ่านด่านนี้ไปได้ไหม ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาเองนะคะ ดูสภาพทางนะเป็น ทางดินแดงนะคะ หนทางแบบโอ้ยทรหดอดทนมากเลยนะคะ โอ้โห ดูวิวดูวิว ถึงแล้วที่หมู่บ้านห้วยกุ๊บกับนะครับกว่าจะขึ้นมาได้ แทบจะตายเลยครับ เกือบตุยเย่ เป็นร้านขายขนมที่หมู่บ้านห้วยกุ๊บกับนะคะ ร้านขายของ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนั่งกินข้าวกินขนม
อันนี้ลึกกว่า
ขวดละสิบห้าบาท แล้วก็ลูกโป่ง ลูกโป่งเย็นๆ ทางโหดมาก ฮัลโหล มันต้องเป็นรถแบบ โฟร์วีล ถึงจะแบบขึ้นลงสบาย โลกเอวเคส
ทำทุกวันทั้งวัน ขี่มอเตอร์ไซค์ ก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์
ตรงมาลำบากคาเฟ่เมื่อกี้เขาบอกว่าร้านปรับปรุงนะคะ เราก็เลยมาที่ห้วยกุบกับคาเฟ่
โคตรแปลกเลย
เจอป้าแอน เจอป้าแอนบนห้วยกุบกับ <laughs> เซอร์ไพรส์มาก โอ้โหวิวสวยมาก ว้าว วิวสวยมากแต่ตอนเช้าน่าจะมีหมอกตรงนี้เต็ม โอ้ยมาน้อยมาน้อยแข่งห้วยกุบกับนะครับ โอ้โห ขอกินลูกอมหน่อย ให้กินลูกอมไหม
ก็
วิวสวยสุดๆเลยค่ะ
ถ้าหมุน
สุดลูกหูลูกตาเลย
หมุน ก็ก็นะ
หน้าตาน่าสงสารมากเลย <laughs>
มามือถือ เดี๋ยวตรงนี้ไง
ตอนนี้บ่ายสองโมงกว่าจะสามโมงนะคะ นักท่องเที่ยวมีเยอะมาก รถก็ทยอยขึ้นมากันเรื่อยๆ
ตรงนั้นมันร้อนอ่ะเมื่อกี้
โอ้ คนกำลังขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ต่อ ตอนนี้เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วค่ะ หลังจากมาประมาณหนึ่งชั่วโมง
เราไปบ้านกับหัวต่อเดี๋ยวถ่ายให้ดั
คร บ
ู
มันว่ามันไปเหียนหลุมบน
ด้านนี้เป็นหมู่เป็นโรงเรียนบ้านห้วยกุบกับนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็วนรถกลับไปเลย ป้ากลับลงไปกันเลยจ้า
มีหลายตัวเลยนะ
ทางค่อนข้างชัน เด็กๆทำอะไรกัน
เยอะเออ
ตอนนี้จีเนียกับแม่ค่อยๆเดินลงไปนะครับ ทางมันลำบากลงไม่ได้ ค่อยๆเดินไปนะคะ <laughs> นั่งมอเตอร์ไซค์ลงไปไม่ได้ทางมันอันตรายมันชัน ทางสุดยอดมากเลยค่ะ และเราก็มาถึงตรงจุดจอดรถขึ้นห้วยกุบกับนะคะ แนะนำว่าให้ขึ้นรถไปดีที่สุดค่ะ อย่าเอามอเตอร์ไซค์ไปเองนะคะ ลำบากมากค่ะ <laughs> กว่าจะขึ้นกว่าจะลงมาได้ ลำบากไหมลูก โอ้โห และเราก็มากินข้าวตรงข้ามฝั่งที่จอดรถเลยนะคะ บรรยากาศริมน้ำดีมากเลยค่ะ ระหว่างที่กินข้าวก็มีคนลองกิน มีคนล่องแก่งนะคะ
ก็ถึงแล้ว
โอ้ นักท่องเที่ยวขับเรือกันมาเรื่อยๆเลยครับ
ก็ ไปเล่นดูได้กี่นาทีแล้ว
ว้ายชนก้อนหิน ลำนี้จะชนก้อนหินไหมครับ บ๊ายบาย ว้า
เราก่อนเรายังไม่ได้อีก
ว ใช่ครับ ปลาทอดสมุนไพรแบบจุกๆเลยครับ ร้านช้างยิ้มครับ อืม
มาอีกแล้วหลายคันนะมีสองคันเลย
อืม
พวกเราโคตรเยอะ
อืม กินปลาฉ่ำๆเลยครับ
นี่มันต้องจองก่อนหรือเปล่าแม่หรือว่า
นี่นะคะ ร้านอาหารระวัง ตรงนั้นเป็นที่ขึ้นรถไปห้วยกุบกับค่ะ แล้วมาเที่ยวกันต่อที่ Air Diamond Cafe นะคะ ตรงนี้เป็นคาเฟ่เครื่องบิน ด้านในก็จะมีคาเฟ่ให้เข้า แต่ตอนนี้เกือบจะปิดแล้วค่ะ เขาปิดหกโมง ตอนนี้ห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วค่ะ แล้วฝั่งด้านขวาด้านนั้นเป็นบ้านกลับหัวนะคะ ต้องมันเป็นส่วนของโรงแรมเราต้องจ่ายเงินจองก่อนถึงจะเข้าไปดูได้ อดเข้าบ้านกลับหัวเลยใช่ไหมครับ เครื่องบินก็ขึ้นไม่ได้เพราะเขาจะปิดแล้วใช่ไหม ดูดูอย่างเดียวก่อนละกันบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนวันนี้จบที่ห้วยกุ๊บกับครับบ๊ายบาย สวัสดีครับโอ้โห วิ่งไปอย่างเร็วเลยนะคะ จะขึ้นเครื่องบินกันแล้ว